ดู ดู เอางูมาเล่น ดู เสร็จ ไม่รู้จักงูเหรอ หึ นั่น งูเหรอ ดู หายแล้วมั้ง ไปยัง ดู เอาลูกงูมาเล่น เอื้อ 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 หายแล้ว เสร็จ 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 เอาไปข้างนอก เอาไปข้างนอกไป เอาไปเล่นข้างนอก เอาลูกงูมาเล่น ดู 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 ตัวอื่นเขากิน ดูเขากิน มันอยู่ มาดูทางนี้ เอางูมาเล่นเฉย เอางูมาเล่นเฉย หายแล้วมั้ง ไหน ดู